อ่ะ พร้อมส่งครับ อีกหนึ่งคันนะ คันนี้ทำก่อนสงกรานต์แหละ แต่เพิ่งเสร็จนะครับ ก็ คันนี้เป็น 15 นิ้วลงพื้นนะฮะแม่เหล็ก 220 25 มิล 3 ก้อน 189 นะครับ แล้วก็ เป็นกลาง 8 นิ้ว 8 ดอกนะครับ แหลมได้อยู่ในนี้ 2 4 ดอก แล้วก็แหลม 5 นิ้ว 2 ดอก แหลมละเอียดเนาะ แล้วก็ mid low 10 นิ้ว 4 ดอกนะครับ คันนี้แบตเตอรี่ 2 ลูกนะ แม็กวิล2แถว ไดเป็นอามิล่า140 แทนเดิมนะครับ Power ก็จะเป็นขับกลางตัวนี้นะครับ แล้วก็ควบคุมด้วย DSP DS18 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ขับ mid low ตัวนี้ DM 14,000ขับ sub นะครับ แล้วก็มี pre 1ตัว คันนี้ใช้ pre ควบคุมด้วยนะครับ ก็ รีบหน่อยแล้วกันเนาะ เนี่ย จะไม่ไหวแล้ว <laughs> รอแป๊บนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองมาฟัง แบบแสดงสดกันบ้างนะครับ เสียงก็อาจจะไม่ได้คมเหมือน เพลงฝรั่งอะไรพวกนี้นะ แต่พอฟังได้อะประมาณนั้น ลองดูครับ
จะเต้นจนลืมเนื้อเพลงนะ เย่แหละอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากับตอนย้อนไป อายุแกได้ถ้วยปิ้งพอดี พอทุ่มตรงละตั้งองค์เยือกกายและช่างแถวเรียงรายมันไปดูของดี ลมหนาวก็พัดไปยามราตรีเย่แลมโซพีก็ออกมาที่เทินลำ ชีวิตเยแลมนานา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแต่สู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี มาทุ่มคืนต้องมายืนละเลงอะไรลำทำเพลงในจังหวะที่ดี กายใจอาศัยเอวก็ดีอาศัยที่ท่าที่จะขึ้นละสีปีกระตัง โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ละนา บัดนี้เยแลมแกเรา ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรง ฝรั่งมีลูกหอยนังพันพี่เอาใจ เป็นอาชีพต้องใช้ทางโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดันเตะกันเซลเวลสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพักพง
อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงมันก็จะ <coughs> ไม่ได้คมชัดเหมือนเพลงฝรั่งเขาหรอกเนาะแต่ก็พอฟังได้นะเผื่อเป็นแนวทางในการฟังเสียง นะครับ ว่าแสดงสดเสียงเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง แต่ถ้าเป็นเพลงพวกเพลงเทสเพลงฝรั่งเสียงดีแน่นอนนะก็ประมาณนี้ครับ15 นิ้วลงพื้นสนใจยังไงก็สอบถามได้นะครับ